นิดนึงนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าติดตามกันแล้ว ขอร้องอย่างเดียวอย่างงอแงกันอย่างงอแงกันทุกคน จังหวะโอกาสและเวลาในการได้พบและสัมผัสกันหรือว่าได้คุยกันได้เจอกันมันมันก็ตามจังหวะและเวลานะไม่อยากให้ FC แบบงอแงกันอ่ะทำไมฉันได้เธอทำไมเธอได้ฉันไม่ได้ ทำไม อย่างนั้นฉันอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะก็นิดหน่อยนะครับในเรื่องแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องจุกจิกพี่ว่ามันมีกันทุกบ้านแหละกับบ้านของ FC แฟนคลับอะไรเงี้ยที่ที่แบบมีความ นอยไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้โกรธหรอกแต่เป็นการนอยศิลปินอะไรเงี้ยครับทุกคนครับที่อยากจะบอกว่าบางทีอ่ะศิลปินอ่ะทำงานโคตรจะเหนื่อยเลยนอนก็น้อยนะอย่างงอแงนะถ้าใครงอแงเดี๋ยวโดนก้านมะยมนะจะตีขาเปี้ยเลยนะ
โอ๊ย ฉันจะโดนตีฉันโดนพี่ตรีตีไหมเนี่ย นะจ๊ะเออนี่มีคนบอกว่าใครใครงอแงอยากให้พี่ตรีพูดบอกหน่อยค่ะนี่รักพี่ตรีนะคะนี่
<laughs> ครับ
โดนตีนะคะก็ระวังนะจ๊ะก้านมะยมฟาดนะจ๊ะเออ
ใครใครใครดื้อใครพูดไม่ฟังเดี๋ยวป๊าป๊าจะหยิก
ป๊าป๊าอย่าตีหนูนะคะอ่ะงานสุดท้ายในช่วงสุดท้ายค่ะอย่างที่บอกไปมันสมแล้วจริงๆกับปอนปอนออนสตาร์งั้นมาพูดคุยใน
ครับผม
part สุดท้ายว่าในช่วงสิ้นปีนี้นะคะในท้ายปีนี้รวมถึงปีหน้าจะมีผลงานอะไรให้ได้ฟังกันอีกแล้วก็ปอนปอนออนสตาร์ของเราเนี่ยจะไปรับชมได้ช่องทางไหนนะคะแล้วก็ฝากหน่อยว่าแบบจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบคนรักตีกันอีกบ้างในอนาคตนี่กับโปรเจกต์ต่อๆไปเชิญค่ะ
ครับผมก็ ฝากติดตามนะครับหลายๆชิ้นงานนะครับในอัลบั้มนี้เพิ่งจะปล่อยไปสองเพลงเองนะครับนั่นคือสมหน้าเจ้าของที่เพิ่งปล่อยไปแล้วก็ ล่าสุดนะครับปอนปอนออนสตาร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับในดิจิตอลอัลบั้มนี้มีถึงหกเพลงด้วยกันนี่เพิ่งไปสองเพลงเองเหลืออีกตั้งสี่เพลงที่สำคัญยังมีเพลงเต้นอีกหนึ่งเพลงแต่เป็นจังหวะน่ารักน่ารักเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนได้ฟังได้ ได้ได้ฟังและได้เห็น เอ็ม วี น่าจะชอบกันเพราะว่ามันเป็น เป็นเพลงที่น่ารักกุ๊กกิ๊กสนุกง้อสาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเพลง อีกหลากหลายอารมณ์ทั้งเศร้าทั้งซึ้งนะครับผมก็ได้รอติดตามกัน มีผลงานปล่อยสู่ สายตาพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับอีกเรื่อยๆแน่ๆครับแล้วก็ ฝากปอนปอนออนสตาร์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับกับผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงเต้นเพลงแรกที่ผมตั้งใจมากๆตั้งใจแห้งพี่น้องผม ผมบ่มีพื้นฐานในการเต้นขนาดนั้นเต้นกับบ่เป็นเต้นกับบ่เก่งแต่ก็มานะเรียนเอานะครับ ทำข้อสอบมาส่งแฟนๆแล้วหวังว่าแฟนๆคงจะ ถูกใจแล้วก็ให้คะแนนความรักกันเยอะๆนะครับ
นะคะ